รังผึ้งครับลงไป โอ้โห จัดเองเลยพี่น้องครับตำซั่วดอกจอกครับพี่น้องเบ้ยบ่าวปุ้ยจัดเองครับพี่น้องมันดอกจอกพื้นยังไงครับมาซอย โอ้ เผ็ดพี่น้อง มาครับพี่น้องครับตำซั่วดอกจอกครับพี่น้องหรือว่าตำซั่วรังผึ้งครับลงไป โอ้โห จัดเองเลยพี่น้องครับ สวัสดีครับมิสเตอร์แดนแฟนดิ้งขึ้นฮอตสู้คุณสุวรรณครับมาเด้อครับพี่น้องมันตำซั่วดอกจอกครับพี่น้องเบ้ยบ่าวปุ้ยจัดเองครับพี่น้องมันดอกจอกพื้นยังไงครับมาซอย ต้มสีไปเปื่อยแต่ละซอยสีบางๆครับพี่น้องตำซั่วด้วยข้าวปุ้นครับเบ้ย หอมมีห้วยครับพี่น้องปลาแดกสีลูกจังน้อยบ้า จังครับมาครับแซ่บๆกันครับปุ่นนี่ตำซั่วดอกจอกครับ เส้นข้าวปุ้นเหนียวๆงามๆครับพี่น้องโอ้โห วัดอ่ะ โอ้โห มาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับ โอ้ เผ็ดพี่น้อง บ่เผ็ดบ่แล้วเห็นปะ ผักบุ้งครับ เงาแกงหน่อย อย่าดอกจอก เปื่อยดีครับพี่น้องเอ้ย บึบ โอ้ กินไปแดกรายการเลยพี่น้อง บึบ หอมเปรี้ยวเน่า ดอกจอกล้วนๆนะครับ โอ้ จวดเลยพี่น้องรสชาติ จังพี่น้อง ผมเลย เบ้อ มะม่วงครับ โอ้หันไปเป็นมวยเรียบร้อยได้พี่น้องเลย โอ้ อันตรายพี่น้อง แม่ ใส่ โอ้โหนี่แม่พี่น้องปึ้งตึ้งโอ้ มันมาเป็นมวยเรียบร้อยบ้างหันเลย เสียยาแดงผ้าแปดเลยพี่น้องเลย กินทั้งระว่างตัวนี้ ขอโทษ เป็นเมียดึงขึ้นมันหล่นมาเองคือคักคือเนี่ยคือแม่นนะ กินต่อไปครับบ่มีอุปสรรค ใจบ่ดีแล้วพี่น้อง กินทั้งระแวงอะไรป่ะ ชอบแต่พี่น้อง เปื่อยดีครับ โอ้ จังพี่น้องเอ้ย รอมึงด้วยครับ ตำซั่วดอกจอกครับ โอ้ นัวนัว เปียดอกจอก ลุยต่อครับ โอ้ดอกจอกเปื่อยดีครับพี่น้อง สาวเส้นข้าวปุ้นมาคักเนี่ยพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ อ่ะบ่เผ็ดกับบ่แล้วนะพี่น้องเนาะ เอาจะได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบนึงครับพี่น้องติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่ครับสวัสดีความสุขสวัสดีครับ กิ้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้อง